เรย์มาร์ต กาบาลโล จะขึ้นชกกับทางไผ่ผารบ ก่อเกียรติยิม ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ โดยล่าสุดนั้นเรย์มาร์ต กาบาลโล นักชกชาวฟิลิปปินส์เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบหก ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง เขาจะขึ้นป้องกันตำแหน่ง ดับเบิลยู บี โอ Oriental ในรุ่นแบนตัมเวทของเขา กับอดีตแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี เอ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ชาวไทย สำหรับทางเรย์มาร์ต กาบาลโล ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาชกไปเพียงไฟต์เดียว เขาชนะคะแนนไมเคิลบาโวไปได้ สำหรับหนึ่งไฟต์ที่เขาแพ้นั้นก็คือการแพ้น็อกให้กับทางโนนิโตโดแนจูเนียร์ในการชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นแบนตัมเวทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางกาบาลโลเอง เขาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการชกว่าผมจะชกให้ประทับใจครับ ในการเจอกับไผ่ผารบ และผมจะขึ้นไปชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ กับทางเจสันโมโลนีหลังจากการชกในไฟต์นี้ครับ ส่วนทางนักชกชาวไทย ไผ่ผารบ ก่อเกียรติยิม เขาเป็นอดีตแชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี เอ พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ในปี สองพันสิบเอ็ด สถิติการชกของเขาชนะ สามสิบห้า ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้ง เป็นการแพ้น็อก สอง ครั้ง สำหรับการชกของคู่นี้ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จะมีการถ่ายทอดสดทาง One Sport Signal ที วี และทาง ฟิลิปปินัสไลท์นั่นเอง